น้องชายพวกเขาได้ออกคลิปแล้ว
ฮะ
ได้ออก
เมื่อกี้แดน
ใช่เหรอ
คลิปแล้ว
เมื่อกี้แดน
เออ เมื่อกี้แดนด้วยอ่ะ
โยโย่ เฮ้ยไปติดตามไปติดตามใครไม่ติดตามจะเผาบ้านแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไปขู่เขาอย่างนั้นเฉยเลย
ฟังเขาร้องเพลงก่อนเฮ้ย
สวยครับสวยครับ
เอ้ยใจเย็นก่อน
ก็ เธอเข้ามาทำให้อะไรอะไรอะไรฉันดีกว่า
ครับ เอ้ยคนนี้ติดตามยังวะ ยังนี่
สวยครับสวยครับมีผัวยังครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชิ้นนี้จะข้ามขั้นไปแล้วโอ้โห
สุดยอดจัด
สวัสดีครับ
สวัสดีนะสวัสดีนะ
เคยเห็นช่อง YouTube นี้ไหมครับ เคยเห็นมันผ่านตามไหมครับช่องเนี้ย จริงเหรอครับลอง
ไม่เคยนะ
เข้าไปดูนิดนึงก็ได้นะเฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย
ได้นะเดี๋ยวไปค้นให้นะ
ขอบคุณมากครับโอ้บังเหรอบังมากเหรอฮะ
มันบัง มันบังนะ
เฮ้ยโอ้โห ยังจะตามบัง
ถ้ามันบังผมค้นไม่ได้นะ
โอ้โห ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวผมไปติดตามให้นะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ซานต้าซานต้าเบรกหน่อยเบรกหน่อย
อะไร
โอ้ย
เอ้ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
อุ้มมาเดี๋ยวกำลังแบบให้สาวติดตามคลิปอยู่มานี่มา
เดี๋ยวไปขายช่วย
เออ
ให้สาวบุรีย่อให้ด้วย
เดี๋ยวไม่สิ นี่ครับนี่ขนมเลนะ ไม่เปื้อนนะไม่เปื้อน
ขนมนี่เหรอนะ
สวยครับสวยสวยไปติดตามพี่เฮียนี่หน่อย
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยเฮ้ย
ใจเย็นสิ
กด 5ครั้งไว้มันนะ
ธรรมดา
โยโย่วัยรุ่น
มัน
สวัสดีครับสุดหล่อ
ไปรีช่องให้หน่อยไปรีช่องให้
สวัสดีครับ
ไม่ใช่สิไม่ใช่
หน่อย
มีความไป
ติดตามสิติดตามเอ๊นี่จะเรียอย่างเดียวเลย
ติดตามติดตามเออพูดดิพูดดิ
อยู่ช่อง
ก็ติดตามอยู่นะ
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงชายแท้
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
ใช้ทั้งแท่งเลยใช่ไหมนี่
นี่ช่องยูทูบผมนะเอามาเชื่อ มัน
ไปไม่ขึ้น
ไปไม่ขึ้นเลย
จำไม่ได้เลยเราก็ติดตามนั่นน่ะ
นี่นี่นี่เขียนให้แล้วนี่นี่นี่กูหัวนี่
อ๋อ อ๋อเออว่ะ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
ไอ้เหี้ยผมลืมไปเลยคนที่อยู่ข้างบนใช่ไหมคนที่อยู่ข้างบนใช่ไหม
อะไรวะ ใช่ อย่าลืมได้ไงวะ
อ๋อ เอ้ยผมขอโทษด้วยเดี๋ยวผมเอาไปลงคลิปให้เลยเนี่ยผมเอาลงคลิปให้
เอาลงแล้วเอาลืมแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ลืมผมจำได้เนี่ยคุณบอลอาร์ตกับคุณไวท์วูฟเนี่ยโหจำลืมจะลืมได้ไงปะโถ
เมื่อกี้ลืมนะเมื่อกี้ลืมนะ
แม่งเอ้ยใครไปลืมได้
เฮ้ยผมชื่อบอลนะผมชื่อบอลนะเออ
คนที่สำคัญขนาดนี้ผมจะไปลืมได้ไงผู้ติดตามแบบสุดสำคัญของผมอะ
แล้วเกณฑ์ปีหน้านะ
ใครลืมก็บ้าแล้วออกเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เฮ้ย ห้าวเหรอ
ไป
เฮ้ยคุณห้าวเหรอวะ
ไปกด ไปกดถูกใจให้ พ่อหนุ่มผมขาวผมยาวได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ติดตามช่องผมยังครับติดตามช่องผมยัง
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ได้ยินป่ะครับ
ไหมตอนไปหามาว่าถ้าเมื่อไหร่เจอเป็นแบบผสมแบบเนี้ยต้องทำยังไง
นะมึงนะ ต้องติดตามช่องผมก่อนมานี่
ถ้างั้นฝาก
มันเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน เมสนี่นะเดี๋ยวพิมพ์ให้นะเดี๋ยวพิมพ์ให้นะ
ฝากอะไรครับคุณผู้ชาย
ผมมุดเป็นผมหมุนเป็นคิวพิษเลยว่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย เอา
พ่อหนุ่มผมดำผมยาวได้อีก
อันนี้ผมดำ
เอาเขาไม่มี
ว่าแต่พี่เซฟซีมูนพี่ติดตามช่องเพื่อนผมยัง ตามได้ใช่ปะฮัลโหล
เชี่ย
อุ้มซานตาคลอสผมหน่อย
กล้อง
อะไร
มีกล้องสองคนว่ะแม่งโคตรเท่เลยจ้าบชัด
ไปลุงแบงค์เราไปเรียกผู้ยอดติดตามกันดีกว่า
เรียกยอดติดตามดีกว่า
ไป
เอานมไหม
อะไร
นี่แมวมาครับแมว
เฮ้ยสุดหล่อครับสุดหล่อครับ โอ้
นมหมีไหม
ตัวนู้นลุงตัวนู้นนู่นเเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสุดหล่อ
คนนี้หล่อสุดครับ
อ๋อครับฝากติดตาม
ขี้เลสทุกคนครับไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องแย่งกันนะครับขี้เลสทุกคนครับค่อยๆเข้ามา
ฮะเดี๋ยว
ฝากติดตามช่องครับ
ไม่ขี้เหร่หรือหล่อผมไม่สนผมขอติดตามผมก็พอ
ฝากกดติดตามให้หน่อยครับเพจผมพรครับ
น้องผมมันถามว่าหน้าสามบิดหล่อสุดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามแล้วไม่รู้
ไม่รู้ใครกดซับช่องนี้คือหล่อหมดอะ
ใครกดซับช่องนี้หล่อหมด
ซานต้าเป็นดาวทวิตครับทุกคนซานต้าเป็นดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรนะ
นี่ช่องนี้ครับช่องนี้นะ ซานต้าอยู่บนหลังเนี่ยถือป้ายช่องอยู่เนี่ย
ในช่องนี้ครับช่อง Maze Grim
ช่องนี้นะช่องนี้นะ
ช่องนี้มีสาวด้วยครับเห็นที่อยู่บนหลังผมไหมช่องนี้มีสาวด้วยนะ
ไอ้เซลทำไมเซลกูค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ววะเซลขายช่อง
ทำงาน
เอาทำงาน
เดี๋ยวผมไปติดตามให้ครับ
เอ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณอัศวินรัตติการ ลูกชิ้นไม้หนึ่ง ชิ้น
ใช่ตาบอดไม่เห็นเลยอะไรอุ้ยเหี้ย
ไอ้นี่ลูกชิ้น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 ไม้หนึ่ง มาเดี๋ยวป้อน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 
ป้อนสาวป้อนสาว
ป้อนสาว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 
ว่างๆเราพาลุงแบงค์ไปเล่นแบบชิวๆดีกว่าไหม
เออ ไม่เขาอาจจะแบบเศร้าไงเดี๋ยวไปเล่นเกม บางบาไม่บางบา
เครียดกว่าเดิมเลย
ไอ้เหี้ยแป๊บซี่โรแป๊บซี่โรแป๊บซี่
โค้ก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 
โรแป๊บซี่สไปร์หรือเปล่าเหมือนสไปร์เลย
มันคือโค้กเนี่ยโค้กผมฝากติดตามช่องผมเลยนะโค้กครับ
ไหนที่ช่องอะไรอ่ะ
ช่อง YouTube ช่อง YouTube Maze Grim
เอ้ยเดี๋ยวผมลองไป search แป๊บนึงรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งออกเกม
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
ครับอยู่ในนี้ยาว
เออยัง
มีด้วยนะครับฝากไปติดตามทวิตเขาด้วย
มันคือเนี่ย
มาไอ้นี่อยู่นี่ก่อนผมอ่านชื่อก่อนมาเซกาลิม
เมดครับเมด เรารู้จักมานานแล้วเดี๋ยวผม
คลิปดิอัพคลิปทุกวัน
ผมแบ่งลูกชิ้นให้
ทุกวันว่ะ
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะ
ไม่ทุกวันครับไม่เวลา
ทุกวันครับเจ้าของช่องขี้เกียจ
ช่องไม่ไหนเหี้ย
<laughs>